สวัสดีค่ะทุกคนคุณครูน้ำฝนเองนะคะ เดี๋ยว อี พี นี้นะคะจะมาสอนทุกคนนะคะ เกี่ยวกับการสร้างโพลนะคะ หรือว่าอ่า หรือว่าการ เขาเรียกว่าอะไรโหวตเนาะโหวตคะแนนนะคะ ในกลุ่ม ไลน์ นะคะ ในกลุ่ม ไลน์ ของเรานะคะ หลายๆคนนะคะอาจจะ อาจจะสงสัยว่าเวลาที่เราสร้างเนี่ยเราต้องเราจะต้องไปสร้างที่ไหนนะคะอ่าแล้วจะต้องสร้างยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาสอนอ่าหรือว่ามาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการสร้างนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลองทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เผื่อใครหลายๆคนอาจจะใช้ในการใช้เป็นผลโหวตต่างๆ ในการเลือกหัวหน้าห้องหรือว่าเลือกอะไรต่างๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ ขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะให้เราไปยังกลุ่ม ไลน์ ที่เราต้องการจะสร้างนะคะ พอเราเปิดเข้ามาแล้วนะคะทุกคนให้ไปที่ปุ่มบวกด้านล่างเลยนะคะอ่าทีนี้นะคะจะมีต่างๆนานา มีไฟล์ มีเพื่อน มีตำแหน่งที่ตั้ง มีคลิปนะคะ มี อะไรต่างๆนะคะ ให้เราเลือกคำว่าโหวตค่ะทุกคน โหวตนะคะ พอเราเลือกคำว่าโหวตนะคะ ก็ ไปไหน ไปไหนอะ พอเราพอเราเปิดเข้ามานะคะ ทุกคนจะมาเจอหน้านี้เนาะเขาก็จะบอกว่าสร้างหน้าลงคะแนนโหวตกันเถอะนะคะ เราก็ทำการสร้างโหวตเลยนะคะ เราจะสร้างโหวตนะคะ เราก็ตั้งหัวข้อขึ้นมาเลยว่าเราจะสร้างโหวตเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็ วันหยุดนี้สมมติว่าเราสร้างกับแฟนเนาะ แต่ว่า มันจะต้องมันจะต้องมี กลุ่มอย่างน้อยสามคนถึงสี่ สามคนขึ้นไปนะคะ ถ้าสองคนก็คือถามกันเลยเนาะ <laughs> ไม่ไม่ต้องทำการอ่าไม่ต้องทำการโหวตนะคะ แต่ว่าเราจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะคะ วันหยุดนี้ จะไปที่ไหนนะคะ วันหยุดนี้จะไปที่ไหนนะคะหนึ่งเราจะไปทะเลอ่าสองเราจะไป อ่า เราจะไป ไปขึ้นเขาเนาะ อ่ะ ทำการเสร็จสิ้นนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็วันหยุดนี้สารจะไปที่ไหนนะคะ ก็ทำการติดประกาศไว้ด้วยก็ได้นะคะ ก็ตั้งค่าไว้นะคะ เป็นการโหวตที่ประกาศแล้วนะคะ หลังจากนั้น หลังจากนั้นนะคะ อ่า เราก็ทำการโหวตก่อนนะคะ ว่าเราจะโหวตอ่าสมมติว่าเราโหวตปุ๊บเราถึงจะส่งให้เพื่อนได้เนาะ ทีนี้ เราก็กดออกมาได้เลยนะคะ คนที่เหลือก็จะเข้ามาโหวตต่อเรานะคะว่าว่าจะว่าเขาจะโหวตไปที่ไหนนะคะ เราเท่านั้นนะคะที่ทำการปิดโหวตได้นะคะ พอถึงเวลาที่เราต้องการที่จะปิดโหวตเราก็ทำการปิดโหวตนะคะ ถ้าใครกำลังมองหาวิธีการนะคะ สร้างโหวตหรือว่าสร้างโพลแบบนี้อยู่นะคะ สามารถดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างในการสร้างได้เลยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูน้ำฝนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ